สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตากับพามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่หลายๆคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นนี้เล็บครุฑด่างใช่ไหมถูกต้องครับท่านผู้ชมไหม เบิ่งใบของเขานี่ สัญลักษณ์เอกลักษณ์ของต้นเล็บครุฑก็คือเป็นใบกลมๆมนๆนะแล้วก็มี สีขาวด่างๆอันนี้คือเล็บครุฑด่าง เป็นต้นไม้มงคลคำว่าครุฑนี่ คือ ในนวนิยายเนาะบอกว่าสิเป็นวรรณคดีของไทยสิมีครุฑ พญาครุฑนะสู้กับพญานาค บางคนนี่บางหน่วยงานทางราชการก็สิเอาครุฑมาเป็นตราสัญลักษณ์ โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยหรืออะไรต่างๆเนาะ เอาครุฑมาเห็ดเป็นตราสัญลักษณ์อันนี้เล็บครุฑนี่ก็เป็นมงคลคือกันเพราะมีคำว่าครุฑอยู่ในชื่อต้นไม้นี้ ปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นต้นไม้แห่งการปกป้องคุ้มครอง จาก พวกทูตผีวิญญาณร้ายต่างๆถ้ามีต้นเล็บครุฑปลูกอยู่นะ พวกทูตผีวิญญาณร้ายสิบกเข้ามากล้ำกลายในบริเวณบ้านของเราอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ประการต่อมา นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว เล็บครุฑด่างยังเป็นไม้ประดับสวยงามหลายคนนี่ เอาไปปลูกไว้ในกระถาง อยู่หน้าบ้าน โชว์ สวยงามอยู่ในภัตตาคารอยู่ในโรงแรมอยู่ในบ้านสวนรีสอร์ท นะสิมีต้นเล็บครุฑด่างอันนี้ อยู่ใน
มันลอยลงมา
ต้น ไม้มงคลที่อยู่ในสวนต้นนั้นนะเพราะว่า สังเกตเบิ่ง โรงแรมระดับ5ดาวนี่สิมีอันนี้นะ มีต้นเล็บครุฑอันนี้ปลูกอยู่ แสดงว่าเขาเจ้าหุ่นจัก เป็นไม้ประดับสวยงามกินเข้าไปน้ำมองออกไปด้านข้างสิเห็นต้นเล็บครุฑด่างอันนี้ ปลูกไว้ในกระถางสวยงามนะ นอกจากจะเป็นไม้ประดับสวยงามแล้วเล็บครุฑด่าง ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเห็นไหม นักวิทยาศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์เบื้องต้นก็ได้พูดไว้ว่า ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ ก็จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนออกทางใบ เห็นบอกที่เป็นใบ ตีงตีงอยู่นี่คือออกซิเจน นะ ยิ่งปลูกไว้เยอะ ออกซิเจนยิ่งมีเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ นักจัดสวนอะไรต่างๆนี่สวนหย่อมสวนสาธารณะนี่ก็สิมีพวกต้นไม้โดยเฉพาะต้นเล็บครุฑด่างนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้ฟอกอากาศทำให้บรรยากาศอยู่แถวนั้นสดชื่นนะ เข้าไปถึงสถาบันการศึกษาคุณครู เอาต้นเล็บครุฑด่างนี้เข้าไปไว้ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน แล้วก็ให้นักเรียนได้บูรณาการกับการเรียนการสอนวิชานั่นวิชานี้ศิลปะศึกษา วิทยาศาสตร์การงานพื้นฐานอาชีพนะให้นักเรียนได้เรียนได้รู้ได้รู้จัก โดยเฉพาะวิชาวาดเขียนนี่ เด็กจะชอบมาก1 ชั่วโมงถัดจากนี้ไป ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นเล็บครุฑด่าง นักเรียนนี่มักขนาดเข้าไปถึงรั้วมหาลัยแบบนี้ รั้วมหาลัยนี่ต้องพูดถึงนะการวิเคราะห์วิจัยการสืบค้น การค้นคว้า อาจารย์ก็จะมอบหมายให้พวกเธอไปค้นหาดูซิว่าแท้จริงแล้วต้นเล็บครุฑด่างนี่ มีที่มาที่ไปอย่างไร มีต้นกำเนิดอยู่ประเทศใด ต้นไม้พื้นถิ่นอยู่ประเทศใดอยู่ทวีปใด นะ ของไทยมีไหม ถ้าเป็นของไทยชื่อว่าเล็บครุฑถ้าเป็นของ ต่างประเทศชื่อว่าอะไร มันมีไหมต้นไม้ประจำถิ่น เมื่อได้ข้อมูลมาก็โพสต์ลงใน YouTube Facebook Line TikTok เพจ เว็บไซต์นะ YouTube ทีนี้ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับ ต้นเล็บครุฑด่างก็แค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์นะ ก็สามารถที่จะโหลดเข้ามาหาอยู่ในเว็บไซต์ของพวกเธอ ถ้าอยากซื้อ ทักแชทเข้ามาพวกเธอขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ อีกสายพันธุ์หนึ่งได้ นี่เห็นบอกพิมพ์ชื่อเข้าไปเล็บครุฑด่าง มันสิมีโตเงินอยู่ข้างล่าง เล็บครุฑด่างพร้อมกระถาง ราคาเท่านี้เท่านี้เท่านั้นเท่านั้นนะ นอกจากนั้นเล็บครุฑด่างยังเข้าไปถึง อยู่ใน หมวดของต้นไม้ ที่เขาว่าเป็นของที่ระลึก โอกาสคล้ายวันเกิด Happy Birthday ขึ้นบ้านใหม่นะ หรือว่าเกษียณอายุราชการ หรือว่า เพื่อนๆมา รับตำแหน่งใหม่แบบนี้ อยู่ใน หน่วยงานนั่น อยู่ในสำนักงานนั่น อยู่ใน โรงงานนั่นโรงงานนี้นะ มาแล้วก็เอาต้นไม้อันนี้มาเป็นของฝากของที่ระลึก ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นเล็บครุฑด่างมาฝากยาย มันสวยจริงๆว่าซั่น <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์ก็ดีนะ ผู้ดีได้โอกาส หลานๆเอาต้นเล็บครุฑด่างมามอบให้นะ เพื่อที่จะให้ได้เอา มา โพสต์ลงใน YouTube เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลกะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือเล็บครุฑด่าง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม